พับกล่องกระดาษใส่ของแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะวันนี้เอา A4 มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หรือใครมีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เราก็ใช้เป็น A4 นะคะ พับแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับครึ่งในแนวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นนะคะเราก็จะพับครึ่งในแนวตรงนะคะ แบบนี้นะคะ พับทั้งสองด้านเหมือนกันค่ะ คลี่กระดาษออกมานะคะ เราจะพับเข้าไปนะคะนำกระดาษเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกมุมเลยนะคะ ทั้ง4มุมค่ะ ไปทำกันเลย เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะคลี่กระดาษออกมานะ แบบนี้นะคะ คลี่ออกมา แล้วพับเข้าไปแค่2มุมก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับกระดาษเข้าไปนะคะ ให้ชนกับตรงกึ่งกลางนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองฝั่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยคลี่กระดาษออกมาค่ะ แล้วก็พับมุมเข้าไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็พับเข้าไปนะ พับครึ่งเข้าไป ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับครั้งที่แล้วค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ วางกระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วพับตรงกลางเข้ามาแบบนี้ แล้วพับแบบนี้ค่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็นกล่องกระดาษนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เอาไว้ใส่ของใช้นะคะ กระจุกกระจิกนะ ก็เป็นไอเดียนะคะ สามารถจะเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ